ขอนแก่น เราดูจากว่าสถานการณ์ในปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ อุบัติเหตุหรือสาเหตุของการเสียชีวิต แม้จังหวัดขอนแก่นยังยังรักษาตัวเลขเท่าเดิมอยู่นะครับ หรือใกล้เคียง แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องขออนุญาตนำเรียนท่านว่า พฤติกรรมของผู้ขับขี่เนี่ยคือใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด แล้วก็ยังสาเหตุจากการเมาสุรานะครับ ยังเมาสุราแล้วยังขับขี่ยานพาหนะนะครับ แล้วก็การตัดสินใจก็ไม่ดี ฉะนั้นไอ้กรณีตัดหน้ากระชั้นชิดนะครับ แล้วครอบคลุมไปถึงการหลับใน ส่วนพื้นที่ที่ค่อนข้างรุนแรงก็มีทางหลวงแผ่นดินนะครับ แล้วก็ถนนในหมู่บ้านในอบต.นะครับ หรือว่าในเขตชุมชน แล้วก็ระยะเวลาที่นะครับเกิดเหตุสูงสุดก็คือตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึง สองทุ่มนะครับ สำหรับผู้เสียชีวิตก็เป็นคนในพื้นที่นะครับ ก็เป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นประเด็นที่สำคัญก็คือความเร็วในการขับขี่ การเมาสุรา และพฤติกรรมการขับขี่จักรยาน และก็ในการสืบสวนนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เราจะสืบสวนไปยังมีทีมเข้าไปนะครับ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมา เพื่อจะดูสาเหตุเกิดจากกายภาพหรือเกิดจากสภาพสังคมนะครับ รวมทั้งสาเหตุต่างๆ ดังที่ผมกราบเรียน ดังนั้นเพื่อการควบคุมและลดปัจจัยเสี่ยงนะครับ คราวนี้เข้ามาสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ซึ่งเราจะต้องบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เป็นมีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรม ในปีนี้นะครับก็ได้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและก็ภาคีเครือข่าย ดังนั้นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเนี่ยเราก็ได้มีการประชุมนะครับ ออกคำสั่งจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ออกคำสั่งนะครับในการปฏิบัติงานของของทุกส่วนราชการ ได้มีแผนบูรณาการนะครับในการป้องกันและลดอุบัติเหตุ ซึ่งแผนบูรณาการก็ในความหมายก็อาจจะมีรถที่จะยกหรือกอบกู้นะครับ ตลอดเส้นทางที่ประมาณเกือบร้อย ร้อยแปดสิบกิโลเมตรโดยประมาณนะครับ จากเหนือไปใต้แล้วก็จากตะวันออกไปตะวันตก ซึ่งจากประสบการณ์ก็ถ้าหากรถยกเข้าพื้นที่ไม่ได้ในการจราจรก็จะติดขัด ดังนั้นก็ได้มีการสำรวจนะครับรถที่มีขนาดใหญ่ที่สามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้ได้เนี่ยตลอดเส้นทางและก็เตรียมไว้นะครับสำหรับอำเภอนั้นก็ได้เตรียมความพร้อมนะครับ ก็มีการรณรงค์เป็นเบื้องต้นนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมในระดับอำเภอนะครับ แล้วก็รวมทั้งท้องถิ่นด้วย ก็ได้มีการกำหนดจุดนะครับ ในอำเภอที่จะกำหนดจุดตรวจ